เอาละครับก็ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเข้าสู่channel FaraAme นะครับผมก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Arcana Tactics อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครนะครับ3ดาวกับ4ดาวนะที่เป็นสาย buff ให้เพื่อนนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับในการปั้นมาลงสนามนะครับผมเดี๋ยวมีตัวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับผม โอเคครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับผมข้อมูลในคลิปกันนะครับผมรบกวนนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่อง FaraAme ด้วยนะครับผมขอรบกวนเวลาแค่30วิเท่านั้นนะครับผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม เอาละครับก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับที่เป็นสาย buff เพื่อนนะครับผมที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับผมแต่ว่า มีตัวแรกนะครับที่อยากจะนำเสนอแต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่ตรงเท่าไหร่นะครับไม่เป็นไรโอเคมันคือเอสเปอร์นะครับผมคือเอสเปอร์เนี่ยเขาจะมี skill นะผมลด def กายภาพของศัตรูลงทั้งหมดในระยะ 4.5 ช่องนะครับผม 20% เป็นออร่านะซึ่งค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยเพราะว่าตัวละครของเขาเนี่ยเป็น class wizard นะครับแม้ว่าเราจะเอาไปยืนหลังนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอามายืนในระยะช่องที่2เนี่ยนะผมมันแปลว่าทำให้ monster นะครับลด def กายภาพเนี่ยลง 20% ทำให้ตัวแนวหน้าเราเนี่ยสามารถปิดฉากได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเอสเปอร์เนี่ยแม้จะเป็น wizard นะแต่ว่า ATK กายภาพเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมโอเคนะครับการที่จะ craft เอสเปอร์ได้เนี่ยก็คือจะเป็น Shaman กับ Jester ใช่ไหมครับทีนี้ อาจจะไม่ใช่ โดยตรงนะแต่นี่เป็นทางอ้อมนะครับผมอันนี้ตัวแรกผมขอเปิดเพราะว่ามันถึงก่อนนะครับผม ต่อมานะครับเป็น มิส มินเทอร์นะไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมแต่ขอเรียกว่าเป็นนักกวีแล้วกันนะครับผมนักกวีเนี่ยนะครับผมมี skill นะครับเป็นสาย sup ที่ผมเข้าใจว่าผมคิดว่านะผมคิดว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะ craft กันดีอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้เนี่ยต้องสร้างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นทางผ่านไปสู่บิชอปนะ นะครับผมนักกวีเนี่ยเขาจะมี skill Symphony นะครับผมซึ่งเพิ่ม ATK กายภาพ 15% นะครับผมให้กับตัวเองและพรรคพวกทั้งหมดในระยะ 1.8 ช่องนะครับผม การที่เขาเพิ่ม ATK กายภาพ 15% เนี่ยแต่ว่าระยะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสั้นเพราะว่า 1.8% 1.8 ช่องนะครับผม นั่นแปลว่า ตัวนักกวีเนี่ยเหมาะสำหรับการที่จะมา buff เพื่อนที่เป็นคลาสนักธนูหรือว่าเป็นนักเวทนะครับอย่างเอสเปอร์เมื่อกี้เนี่ยก็คือว่าได้รับเต็มๆเลยนะครับผมทำให้ ตัวละครแถวหลังของเราเนี่ยนะผมตีได้แรงยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งตัวนักกวีเนี่ยก็ craft มาจาก Druid กับ Enchant นะครับผมก็ไม่ยากเลยนะครับ Druid ก็เป็นพระกับ wizard ใช่ไหมครับแล้วก็ Enchant ก็เป็นพระกับสปิริตนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวตัวละครของนักกวีเนี่ยจะไปต่อเป็นตัวละคร4ดาวที่ buff ให้เพื่อนเนี่ยได้อีกหลายตัวเลยนะครับผมไม่ใช่แค่บิชอปนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมโอเคต่อมานะครับตัวละคร3ดาวนะครับที่แน่นอนเลยว่าทุกคนน่าจะ craft กันได้แน่ๆนะครับผมไม่ต้องจำอะไรมากเลยนั่นคือ Priest นั่นเองนะครับผม Priest เนี่ยเป็นพระที่ เรียกได้ว่า ทำง่ายที่สุดแล้วนะครับผมมี skill นะครับผมเพิ่ม def กายภาพ 30% นะครับผมให้กับตัวเองและพรรคพวกทั้งหมดในระยะ 2 ช่อง 2 ช่องอาจจะไม่กว้างมากแต่ว่า ถ้าลองจินตนาการดูว่าเราเอาไปวางไว้อยู่ในแถว 2 นะครับผมก็จะแปลว่าทำให้ตัวละครแถวหลังกับตัวละครแถวหน้าที่เป็นตัวแท้งเนี่ยนะผมได้รับออร่านี้เต็มๆเลยนะครับ def กายภาพ 30% ค่อนข้างเยอะนะผมเป็นตัวละครที่ดีมากนะครับแล้วก็สามารถแน่นอนครับเอาไปรวมกับนักกวีเนี่ยจะเป็น บิชอปได้ด้วยนะครับผมบิชอปก็ถือว่าเป็นตัวละคร sup ที่เก่งเหมือนกันนะครับผม craft ไม่ยากเลยนะครับผมผสมด้วย พระ3ตัวนะครับเป็น priest นะ ก็ ถือว่าเป็นตัวละครที่ ในแต่ละ ครั้งที่เราลงด่านเนี่ยก็ควรจะมีนะครับผมโอเคต่อมานะครับผมเป็นตัวละครไม่แน่ใจออกเสียงถูกไหมนะครับผมเป็น มิสทริโอ มิสโตรไม่รู้ไม่แน่ใจว่าออกเสียงไงผมขอเรียกว่าเป็นดรัมเมเยอร์แล้วกัน <laughs> เป็นเชียร์ลีดเดอร์นะครับผมซึ่ง skill ของเขานะครับ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 15% ให้กับตัวเองและพรรคพวกทั้งหมดในระยะ 2 ช่อง อันนี้ไม่แน่ใจว่าดีหรือเปล่าเพราะว่าการที่เราวิ่งเร็วเนี่ยนะครับทำให้เพื่อนวิ่งเร็วเนี่ยทำให้เราเนี่ยไปปะทะกับศัตรูได้เร็วนะครับแล้วศัตรูเนี่ยซึ่งเป็น monster ในด่านเนี่ยไม่ได้มาตัวเดียวนะครับผมมันมาเป็นฝูงเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยชดเชยให้กับ skill จอมทัพนะครับเนี่ย skill จอมทัพก็คือเพิ่ม HP นะครับผม60หน่วยทุก3วิให้กับเพื่อนและตัวเองนะครับในระยะ 1.8 ช่อง ก็คือเหมือนกับว่าโอเคฉันพาเธอ ไปตะลุมบอลนะแล้วฉันก็จะฮิวเธอด้วยนะครับผมแต่ว่าตัวละครดัมเมเยอร์เนี่ยนะครับผมมีดีอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวจะเอาไว้ craft ตัวละคร4ดาวที่ผมแนะนำสุดๆนะครับผมในสาย Ranger นะ จะมีรู้สึกประมาณ3ตัวมั้งต้องใช้ตัวดัมเมเยอร์นี้นะครับผม การ craft ก็ไม่ยากครับผมใช้ Guardian กับ Druid นะครับผม Guardian เนี่ยก็มาจาก Ranger 2ตัวนะครับรวมกันเป็น Guardian นะแล้วก็ Druid เนี่ยก็ทำ Wizard กับพระรวมกันนะครับผมแล้วก็รวมกันเป็นนี้เป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างแนะนำให้ craft ไว้ก่อนไม่เสียหายนะครับผมเป็นตัวละครที่แนะนำจริงๆนะ โอเค ต่อมานะครับผม ตัวละครแนะนำอีกแล้วนะครับผม Whitesmith นะครับผม Whitesmith เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องเรียกว่ายอด ฮิตเลยดีกว่านะครับควรจะมีนะครับเพราะว่า ตัวละครของเขาเนี่ยนะครับผม skill เนี่ยคือเพิ่ม ATK ทั้งเวทและกายภาพนะครับ 8% พร้อม def กายภาพและเวทอีก100หน่วยให้กับพรรคพวกทั้งหมดนะครับตอนเริ่มเลยนะครับมาถึงก็คือ buff ปุ้งมาเลย ซึ่งดีมากๆนะครับได้ทั้ง การ ความแรงในการโจมตีแล้วก็ทนทานด้วยนะครับผม Whitesmith ดีมากๆนะครับผมครับไม่ยากด้วยทำจาก Whitesmith แล้วก็ Monk Blacksmith แล้วก็ Monk นะครับผม Blacksmith เนี่ยก็มาจาก Ranger นะครับกับ Spirit แล้วก็ Monk เนี่ยมาจาก Warrior กับ Spirit นะครับผม ถ้าสังเกตดูนะครับสาย Ranger เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสาย buff เหมือนกันนะครับผมดูหลายตัวแล้วว่า Ranger เนี่ยสาย buff เพื่อน <laughs> นะครับ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเรามาเข้าโซนตัวละคร4ดาวกันแล้วนะครับผมตัวละคร4ดาวเนี่ย จริงๆเนี่ยค่อนข้างเก่งหลายตัวนะครับผมเนี่ยตัวละครพวกนี้ก็เก่งนะแต่ว่าผมจะแนะนำตัวละครที่มัน buff เพื่อนแล้วกันนะผมตัวแรกที่จะแนะนำนะครับใน4ดาวนะก็คือ Trickster นะผม Trickster เนี่ย skill เด็ดนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะฮะเพิ่มความเสียหาย critical 30% ให้กับตัวเองและพรรคพวกทั้งหมดในระยะ3ช่องนั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไว้เล่นคู่กับตัวละครที่มีค่า cri ที่สูงเนี่ยจะทำให้ตัวละคร cri ได้แรงขึ้นนะผมเป็น cri damage นะถือว่าโอเคเลยนะครับการ cri damage เนี่ยทำให้ปิดบอสได้ไวปิดมอนได้ไวนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็ เขามีออร่าลดอัตรา critical ของศัตรูในระยะ 3.5 ช่องลง 5% ด้วยอันนี้อาจจะไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าโอเคอันนี้ skill เนี่ยมันระยะค่อนข้างกว้างอยู่นะครับผม3ช่องเนี่ยก็เอาไปยืนข้างหน้าได้นะครับผมเป็นคลาส โจรนะเป็น rogue เนาะ โอเคนะครับการ craft เนี่ย ใช้นักกวีเห็นไหมนักกวีเนี่ยมาคู่กับหลายตัวเหมือนกันนะครับมาทำเป็น Trickster ได้นะครับคู่กับซามูไรนะก็ขึ้นเป็น Trickster ได้ นะครับผม โอเคต่อมานะครับสาย buff เพื่อนนะนี่ต้องตัวนี้เลยบิชอปนะครับผมบิชอปเนี่ยมี skill นะครับผมเพิ่มความเร็ว ATK 0.15 หน่วยให้กับตัวเองและพรรคพวก2ตัวในระยะ 1.8 ช่องอันนี้ไว้ buff สำหรับ buff ตัวนักธนูนะครับหรือนักเวทที่เป็นสายโจมตีนะครับกายภาพนะ 0.15 หน่วยอาจจะดูเหมือนน้อยแต่ว่า เดี๋ยวผมจะพามาดูอันนี้ อุ้ยแบตแป๊บนึงนะครับ แบตจะหมด <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะมาดูนี้นะครับผมนี่เห็นไหมเวล280เนี่ยเพิ่มความเร็ว ATK บวก 0.01 นะครับผม อันนี้บวก 0.15 เลยถือว่าโอเคค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเพิ่มมาเยอะอยู่นะถ้าเทียบกับเมื่อกี้เนี้ยนะครับผมแล้วก็ เราไม่ต้องซีเรียสอยู่แล้วครับเพราะว่าตัวละครเขาเป็นตัวละคร สายฮิวนะครับผมเป็นพระนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลายืนอยู่ข้างหลังเนี่ยก็คือการที่ทำให้นักธนูหรือนักเวทเนี่ยยิงเร็วขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเรานะครับผม เดี๋ยวนะเมื่อกี้ลืม craft จากพีซกับนักกวีนะครับผม2ตัวเป็นบิชอปนะ ต่อมานะครับค่อนข้างแนะนำเลยนะครับผมนี่คือ for Fortress เหรอ Fortress นะครับผม Fortress ไม่แน่ใจออกเสียงถูกไหมนะครับผมแต่ว่าเป็น class Ranger นะดูเหมือนนักเวทมากแต่เป็น class Ranger นะครับผม skill นะครับ นี่มีอันนี้เลยนะครับทุก 8.5 วิเพิ่ม def เวท 40% ให้ตัวเองและพรรคพวกทั้งหมดในระยะ 3 ช่อง นาน 6.5 วิ นั่นแปลว่า cooldown นะครับผม ทุก 8.5 วิ buff 6.5 แปลว่าจะมีแค่ 2 วิเท่านั้นที่ไม่มี def เวท 40% แต่ แค่นั้นก็เหลือแหล่แล้วครับผมก็คือ 3 ช่อง 40% ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอบอสที่เวทหนาๆเนี่ย เอา def เวทไป เอาตัวนี้ลงเนี่ย ก็ถือว่าทำให้เรายืนได้นานขึ้นนะครับผม แล้วก็ เมื่อถูกโจมตีเขามีโอกาส 8% ที่จะฮิวเพื่อนด้วยฮิวด้วยนะฮิวตัวเองนะ ก็คืออันนี้ไว้ยืนตัวเอง แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือโล่พลังนะผม อันนี้ไว้ต้านเวทนะครับผม การผสมเนี่ยก็ มาจากไรเดอร์กับ แรมเพจนะครับผม แต่ 2 ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่า ไม่ค่อยเก่งนะครับผมมันไม่คือเราต้องแบบคิดว่าเฮ้ยเราจะทำFortress เลยนะครับ แล้วถึงจะ craft เป็นไรเดอร์กับแรมเพจเพราะสองตัวนี้ผมรู้สึกว่าไม่เก่งเท่าไหร่นะครับในเป็นตัวละคร 3 ดาวที่รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบนะครับผม แต่ตัวเนี้ยชอบนะครับผม4ดาวอย่างนี้เก่งนะ โอเค เอามา buff ยืนกันเวทได้ ต่อมาครับเป็นตัวละคร4ดาวที่ผม รู้สึกชอบมากๆนะครับ ค่อนข้างชอบเลยนะครับผมก็คือ Ruler นะครับผม Ruler เนี่ย เป็น class Ranger นะครับ ที่ เรียกได้ว่าแบบเป็น sup สุดใจอะนะครับผม sup สุดใจเลยนะครับผมทุก 5.5 วิเพิ่ม ATK กายภาพและ ATK เวท 25% ของ ATK เวทตัวเองนะผมให้กับเพื่อน 3 ตัวในระยะ 2 ช่องเป็นเวลา 7.5 วิ คุณดูดิ ขอแค่ 5.5 วิแรกที่เหลือ อีก 7 ที่เหลือคือมี buff ATK กายภาพและ ATK เวทตลอดนะครับ 25% ของ ATK เวทให้ตัวเองและ พรรคพวกอีก 3 ตัว นะครับผม ของเนี่ย 25% ของ ATK เวทด้วยนะ ของ ATK เวทไม่แน่ใจว่าคำนวณจาก ATK เวทของเขาหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าถ้าดูจาก status แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะ ชี้ไปทางนั้นว่าเฮ้ยยิ่งเขา ATK เวทเยอะเนี่ยยิ่ง buff ได้แรงขึ้นนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็เมื่อเขาถูกโจมตีนะครับ ลดความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับลง 20% นะครับผมก็คือลด damage ลง 20% ให้ตัวเองและพรรคพวก 3 ตัวในระยะ 2 ช่อง นาน 6.5 วินะครับผมแต่ว่า cooldown ค่อนข้างนานไปหน่อยนะครับผม 11 วิ แต่ถึงอย่างนั้นไอลด damage ลง 20% เนี่ย 6.5 วิให้กับ 3 ตัวแถวหน้า นะครับในระยะ 2 ช่องเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับ แค่นั้นก็ยืนได้นานแล้วนะครับผมคือถ้ายืนไม่ไหวเนี่ยมันแปลว่าเราขาด damage แล้วครับโอเคไหมครับ เพราะว่าเรา buff ทั้ง ATK buff ทั้งไอ้ลดความเสียหายให้กับเพื่อนอีก แล้วยังปิดมอนไม่ได้ก็คือเราขาด damage นะครับผมในณเวลานั้นเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือทุก 9 วิเขามีโอกาส แต่น้อยนะน้อย 2.5% ที่จะสุ่มฮิวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าฮิวก็เพิ่มคิดจาก ATK เวทของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เสริม ATK เวทเข้าไปไม่เสียหายนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมค่อนข้างแนะนำเลยเป็นตัวออร่าที่ดีมากๆตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะผม เดี๋ยวลืมดู craft จากนี่ครับดัมเบเยอร์กับไรเดอร์นะครับผมไอตัวนี้เนี่ยผมเลยเชียร์ค่อนข้างเชียร์นะครับว่าให้ craft มาก่อนนะแล้วค่อยมาทำไรเดอร์นะครับผมว่าเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือไรเดอร์ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วค่อยมาทำรูเลอร์นะครับผม โอเค ต่อมาโอเปอเรเตอร์ล่ะโอเปอเรเตอร์นะครับผมโอเปอเรเตอร์เป็น class Ranger อีกแล้วนะครับผมแต่ว่า buff ค่อนข้างน่าสนใจนะครับทุก 6 วิจะเพิ่มความเร็ว ATK 0.3% ให้ตัวเองและพรรคพวก 2 ตัวในระยะ 2 ช่องเป็นเวลา 5.5 วิ ก็แปลว่า buff เนี่ยจะไม่มีแค่ 0.5 วิเท่านั้นนะผมอาจจะดูไม่เยอะนะครับ 0.3% แต่ นั่นแหละครับก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรนะครับผม <laughs> อันนี้ก็คือแบบนิดๆหน่อยๆก็เอาไปเถอะนะครับผมแต่อันนี้นี่อันนี้นะครับทุก 9 วิลดความเสียหายทั้งหมดลง 10% ให้ตัวเองและพรรคพวก 3 ตัวในระยะ 1.8 ช่องนาน 4.5 วิ cooldown นานอีกแล้วแต่ลด damage 10% นะครับผมสามารถเอามา combo กับ Ruler ได้นะครับผมเนี่ยที่ลด damage ลงนะเพราะว่า Ruler เนี่ยมันจะมีช่วงเวลาประมาณ 5 วิใช่ไหมครับที่จะไม่มี ลด buff ลด damage เพราะฉะนั้นอันนี้ก็มาแทนได้นะครับผมคือเสริมกันนะสามารถช่วยเสริมกันก็จะเป็นลด damage 20% 10% 20% 10% อะไรพวกนี้ก็ทำให้ตัวแถวหน้าเนี่ยยืนได้นานขึ้น นะครับผม ครับจากดัมเมเยอร์กับไวท์สมิธอยู่แล้วนะครับผมคิดว่า น่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับไวท์สมิธเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนลงเนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้น craft ไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ craft ไม่ยากด้วยนะครับผมเป็นสาย Ranger นะเป็นสาย buff ที่ดีนะครับผมอันเนี้ยเสริมถึกทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้เสริม ATK ถึกอันนี้ก็เสริมถึกนะครับผมเสริมถึกเสริมตีเร็วนิดหน่อย นะครับ ต่อมานะครับเป็นสายสปิริตนะ อันดินล่ะอันดินไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมนะครับผม skill เขานะครับเพิ่ม ATK เวท160 หน่วยแบบ pure นะครับผมให้ตัวเองและพรรคพวกอีก 2 ตัวที่อยู่ใกล้ตัวเองที่สุดในระยะ 2 ช่องเป็นออร่า อันนี้ ไม่แน่ใจว่าตัวละครเขา ตีใกล้หรือตีไกลแต่ผมเดาว่าเป็นตีไกลนะครับผม เพิ่ม ATK เวท นะครับ160 หน่วยคือ pure เลยนะครับ160 หน่วยไม่น้อยนะครับผมค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยลองจินตนาการอันนี้โป้งเข้าไปอีก160เนี่ยก็ถือว่าเยอะ นะครับผม แล้วเสริมให้กับอันนี้เอามาเสริมให้กับนักเวทสำหรับคนที่ทำ ทีมเวทนะอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมคือรุนแรงมากแล้วก็เมื่อเขาโจมตีนะครับทุก 5 ครั้งจะสร้าง barrier ในปริมาณ 80% ของ ATK เวทก็คือ นาน 7 วิให้กับพรรคพวกตัวเอง 1 ตัวในแถวหน้าสุดของสนามรบ คุณลองจินตนาการดูเพิ่ม ATK เวทให้ตัวเองใช่ไหมแล้วก็ ATK เวทเนี้ยมาเป็น barrier ให้กับแถวหน้าอีกนะผมอันนี้ยิ่งใส่ ATK เวทหนายิ่งดีนะครับผมแล้วก็โจมตีทุก 5 ครั้งจะไป combo กับ Bishop ก็ได้นะเพราะว่า Bishop เนี่ยเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับผมอันนี้คือต้องตีครบ 5 ครั้งก็จะออกใช่ไหมครับผมถือว่าโอเคเลยทำให้แถวหน้าเนี่ยยืนได้นานขึ้น นะครับผม ผสมก็มาจาก High Spirit กับ Drum Mayer อีกแล้วนะครับผมเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ตัว sup เลยนะครับผมแนะนำนะครับ craft ไว้ไม่เสียหายเนาะ ต่อมานะครับสายสปิริตตัวหนึ่งที่เป็นสาย buff นะครับผม เซลฟี่เหรอไม่แน่ใจออกเสียงถูกไหมนะครับผมเป็น ตัวเพิ่มความเร็ว ATK 10% นะครับให้ตัวเองและพรรคพวกอีก2ตัวที่อยู่ใกล้ระยะ 1.5 ช่อง 1.5 ช่องค่อนข้างที่จะต้องแบบประชิดมากๆเลยนะครับผมแต่ว่า ไอ้เพิ่มความเร็ว ATK 10% เนี่ยน่าสนใจ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราเอาไซฟี่ยืนคู่กับเนี่ย อันเดนเนี่ย นะครับก็จะทำให้ combo มันได้ดียิ่งขึ้นนะเพราะว่าอันนี้ตีครบทุก5ครั้งใช่ไหมอันนี้เพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก 10% ถ้าผมเอามา combo กันได้เนาะแล้วก็การ craft นะครับก็ใช้ High Spirit กับ Servant เหรอ Servant ไม่แน่ใจออกเสียงถูกไหมนะครับผมก็ลอง สำหรับคนที่เล่นสาย Spirit ก็แนะนำนะครับผมเนี่ยอันนี้โอเคเลยเนาะคู่กันจะดีมากนะครับ โอเคต่อมาน่าจะเป็นตัวละครสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมคิดว่า เป็นสาย support นะครับผมแบบเป็นสาย buff เพื่อนนะโอเคนะครับผมนั่นคือ Wincurse นะครับผม ตัวนี้ดีหาได้หานะครับผมผมอยากได้มากแต่ผมยังไม่ได้เลยนะผม skill นะครับ ทุก 6.5 วิเพิ่ม def กายภาพให้ตัวเองและพรรคพวกทั้งหมดในระยะ 3.3 ช่องนะเป็นเวลา 7 วิ นั่นแปลว่าขอแค่ 6.5 วิแรกคุณก็จะมี buff เพิ่ม def กายภาพ 30% ไปตลอดนะครับผมอันนี้ เอามาทำอะไรเอามาไว้สำหรับ เพิ่ม def ให้กับแถวหลังนะครับจริงๆเนี่ย3ช่องเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับจริงๆเผลอๆเนี่ยแถวหน้าก็ได้ด้วยถ้าไว้ช่อง2นะผมแล้วก็แถวหลังเนี่ยจะเป็นนักธนูอะไรเงี้ยนักธนูนักเวทนะครับผม ทำให้ เพราะว่าอันนี้เขาเพิ่มพรรคพวกทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเลยนะผมในระยะ3ช่อง ทำให้แถวหลังเนี่ย นะครับไม่เปราะจนเกินไปนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันจะมี monster ที่สามารถ warp มาด้านหลังได้นะผมการเพิ่ม def กายภาพไป 30% เนี่ย ถือว่าทำให้แถวหลังยืนได้นานยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าเขายืนอยู่ในแถว2นะครับเผลอๆแถวหน้าก็ได้ def กายภาพอีก 30% นั่นแปลว่าจะถึกมากๆเลยนะครับผมถ้าเอามาคู่กับตัวฟอนเทสเนี้ยที่ว่าลบ เพิ่ม def เวทให้กับแถวอะไรนะตัวที่อยู่ใกล้ๆนะครับเพราะว่าเขาเป็นแถวหน้าไงเพิ่มอีก 40% เนี่ยก็คือถึกมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ ทุก 9 วิลบ debuff ออกจากพรรคพวกทั้งหมดนะผมก็คือ ดีนะเป็นตัวละครที่ดีเป็นสาย sup ที่ผมค่อนข้างชอบเลยผมอ่าน skill แล้วผมชอบมากๆนะครับผมแต่ว่าการ heal ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงนะครับก็คือเมื่อโจมตีทุก 5 ครั้งจะ heal 4 คนนะครับแบบสุ่มในระยะ 3.5 ช่อง วิละ 50% ของ ATK เวท 70 หน่วยเนี่ยคือมันยุ่งยากกว่ามันจะ heal เนี่ย heal ช้ามากก็เสียนะแต่ถ้าเกิดว่าโจมตีทุก 5 ครั้ง เรามีอะไรครับนี่ไงเอามายืนใกล้ๆกันเลยนะครับผมเพิ่ม ATK ความเร็วโจมตี 10% ก็ทำให้ตีไวขึ้นนะครับผมโอเค ครับจากนักกวีกับตัวนี้ไม่แน่ใจผมอ่านชื่อถูกไหมว่าพิมพ์แกมเหรอเป็นเขาเรียกไงเป็น นักบวชลงโทษละนักลงโทษ นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ craft จากดูอิดกับเชสเตอร์โอเคตัวนี้ผมไม่ค่อย craft เท่าไหร่เพราะว่าผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเก่งนะครับผม คือถ้าผมจะ craft เนี่ยผมต้องมีเป้าหมายว่าผมจะ craft ตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับผมเลยนะ เพราะว่าดูดิ skill เนี่ยเป็นพระนะแต่ว่าแบบเพิ่ม attack ให้กับตัวเองอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องการให้ มีตัวละครตีตันเนี่ยอะไรเงี้ยก็โอเคนะแต่ว่าโอกาส 18% มันไม่เยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณากันดูนะครับผมโอเคนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่ผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ดีนะครับผมแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะโอเคก็ถ้าชอบนะครับก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยว คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมคอนเทนต์อะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับผมแต่ว่าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมขอขอบคุณที่มารับชมนะครับผมสวัสดีครับ